การหาพื้นที่ ส่วนที่ไม่แลเงา เมื่อให้อัตราส่วนของความยาวของสี่เหลี่ยมมาทำอย่างไรสวัสดีครับนะครับ แต่ว่ายากใช้ได้เลยข้อนี้นะฮะ เออเขาให้อ่าอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยม x y z เนาะนี่สี่เหลี่ยมชื่อว่า x นี่สี่เหลี่ยม y นี่ความยาวด้านนะ สี่เหลี่ยม z นะฮะเออจัตุรัสนะ มันเป็นจัตุรัส มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านเท่ากันสองด้านนะครับเออเท่ากันทั้งสี่ด้านแหละประมาณนี้ อ่าอัตราส่วนคือ x ต่อ y ต่อ z คือหนึ่งต่อสองต่อสามนะครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ เอ เขาอยากได้อะไรครับ อ๋อ มันอยากเขาอยากได้พื้นที่นี่หว่านะครับ พื้นที่ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ y ที่ถูกแรงเงา เขาบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของพื้นที่ y เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่ถูกแรงเงานั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ก่อน อ่า พื้นที่ พื้นที่คืออะไรครับ พื้นที่ก็พื้นที่ของ x จะกลายเป็น x กำลังสอง พื้นที่ของ y ก็เป็น y กำลังสอง y คูณ y เนาะ พื้นที่ของ z ก็คือ z กำลังสอง อ่า หนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองต่อ สองกำลังสอง แล้วก็ต่อ สามกำลังสองไป หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่งนะครับ สอง สองเป็นสี่ สาม สามคูณกันได้เก้านะครับ โอเค ตามความยาวนี้ ตามสัดส่วนนะฮะ มันเป็น มันเป็นจำนวนส่วนนะครับ อ่า นี่คือพื้นที่นะครับ เช่น พื้นที่ของ x ก็จะมีหนึ่งส่วน พื้นที่ของ y ก็จะเป็นสี่ สี่ส่วน พื้นที่ของ z ก็มีทั้งหมดเก้าส่วนด้วยกันนะครับ อ่า ส่วนที่เขาบอกว่ามันเป็นส่วนที่แรงเงาใช่ไหม ส่วนที่แรงเงาคือแดงๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ ส่วนที่แรงเงานี้เป็นเท่าไหร่ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพื้นที่ y ของพื้นที่ y อ๋อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบส่วนร้อยครับ นะ แล้วก็คูณอะไรครับ คูณกับ พื้นที่ของ y พื้นที่ของ y คือสี่ฮะ นั้นพื้นที่ส่วนที่แรงเงาเล็กๆเนี้ยมันเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ อ่า ศูนย์ต่อศูนย์ไปนะครับ สี่ สอง เป็นแปด แปดหารสิบ ก็ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด นะฮะ ศูนย์จุดแปด ส่วนนะฮะ มันเป็นอัตราส่วนนะ โอเค เมื่อเราได้แล้วนะว่า เอ้ย พื้นที่ส่วนที่แรงเงาแรงเงาสีแดงๆเนี่ยคือ ศูนย์จุดแปด แล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราเป้าหมายเราต้องการหาอะไร ให้หานะพื้นที่ที่ไม่แลเงา ให้หาพื้นที่ที่ไม่แลเงา ไม่แลเงา ไม่แลเงานะฮะ คิดเป็นอัตราส่วนกับพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ หารด้วยพื้นที่ทั้งหมด หารด้วยพื้นที่ทั้งหมด นะ อยากได้ร้อยละคูณร้อยฮะ โอเคนะ นี่คือหลักการทำข้อนี้นะ โอ้ยากใช้ได้นะ เออ อ่ะ ทำไงต่อ ว้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูโซนแรกก่อนนะโซนโซนแรกคือพื้นที่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราดูสีแดงแล้วกันนะฮะจะได้เห็นชัด อ่าพื้นที่ที่ไม่แรเงาหาไงตรงนี้อ่านี่พื้นที่ไม่แรเงาอันที่สอง อันนี้ที่พื้นที่ไม่แรเงาอันที่สามนะครับไม่แรเงานะ เราจะหาพื้นที่ไม่แรเงากันนะพื้นที่ไม่แรเงา อ่าไม่แรเงา อันที่หนึ่งคืออะไรฮะอันที่หนึ่งคืออะไร ก็เราจะรู้ว่าพื้นที่ของ x นี่คือเท่าไหร่นะคือหนึ่งครับ ก็เอาหนึ่งตั้งลบพื้นพื้นที่ที่ไม่แรเงาก็คือศูนย์จุดเท่าไหร่แปด คำตอบคือ ศูนย์จุดสอง ครับตรงนี้นะโซนนี้ไม่แรเงา ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่อมาโซนที่สองโซนที่สองเท่าไหร่ โซนที่สองใช่ไหมโซนที่สอง y y เท่าไหร่ y เป็นสี่ ก็เอาสี่ตั้งลบอะไร ลบกับสีแดงเนี่ยสีแดงคือ ศูนย์จุดแปด สีแดงนี่คือ ศูนย์จุดแปด ตลอดนะครับ อ่าก็จะได้เป็น สามจุดสอง นะครับ ส่วนพื้นที่อันที่สามนี่มันเท่าไหร่ฮะ พื้นที่ที่ไม่แรเงานะครับ ก็ ตรงนี้นะตรงนี้นะก็แสดงว่าเราต้องเอาเอาพื้นที่ z ตั้งลบกับพื้นที่ y ก็จะได้พื้นที่ตรงนี้เนาะ ตัว L นะตัว L ตรงนี้นะตัว L ก็เอาพื้นที่ของ z พื้นที่ของ z คืออะไรครับเก้า เก้ามาลบกับอะไรพื้นที่ของอันนี้ พื้นที่ของ y พื้นที่อันที่สองคือสี่นะครับลบกับสี่ไป ตอบห้านะครับงั้นสรุปพื้นที่ที่ไม่แรเงาเท่าไหร่ครับทั้งหมดเนี่ย ศูนย์จุดสอง ศูนย์ สามจุดสอง ก็เป็น สามจุดสี่ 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 บวกกับห้าก็เลยเป็น แปดจุดสี่ ส่วนนะครับ อ่า แปดจุดสี่ ส่วนนะครับ แล้วพื้นที่ทั้งหมดล่ะหาไงอ่า พื้นที่ทั้งหมดใช่ไหม พื้นที่ทั้งหมดก็เอาอะไรฮะ นะฮะพื้นที่ทั้งหมดเลยนะ มองเห็นไหมอ่าพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ทั้งหมดก็คืออ่าเอาเนี้ย พื้นที่ของ z คือเก้านะฮะพื้นที่ของ z คือเก้า นะครับพื้นที่ของ z คือเก้ามาบวกกับพื้นที่หนึ่งอ่าเอาเก้าบวกกับ ตัวนี้มันศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดสอง เนาะนี่เขาให้มาตรงนี้ หามาแล้วคำตอบคือ ศูนย์จุดเก้าจุดสอง อ่าพื้นที่ทั้งหมดคือ เก้าจุดสอง โอเค ดังนั้นตอบละ <laughs> ยากใช้ได้โจทย์ประมาณนี้ ประมาณนี้เนี่ยยากเลยนะฮะ อ่าให้หาร้อยละใช่ไหมร้อยละก็ตอบว่าไงฮะ พื้นที่ได้แรเงาก็คือเท่าไหร่ แปดจุดสี่ หารด้วย เก้าจุดสอง แล้วคูณหนึ่งร้อย โอ้โหทศนิยมเป็นไงฮะทศนิยมเท่ากันเจ้าบันใบก็มองให้เป็นแปดสิบสี่หารด้วยเก้าสิบสองแหละ นะฮะคูณร้อยไป ตัดทอนยังไงฮะ ก็เอาสักเอาสี่หารใช่ไหม สี่ตัดได้นะสี่อะไรสี่สองเป็นแปดสี่หนึ่งเป็นสี่ก็ข้างบนเหลือ สองพันหนึ่งร้อยใช่ไหม ข้างล่างล่ะ เอ่อข้างล่าง เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะฮะเปอร์เซ็นต์เลยตอบว่า นี่ตัดเหลือสี่สองเอาสี่ตัดนะสี่สองเป็นแปดสี่สามสิบสอง สองพันหนึ่งร้อยหารด้วยยี่สิบสามอืม สองพันหนึ่งร้อยหารยี่สิบสามนะครับ <laughs> เอากี่สยมไม่รู้นะฮะสักเท่าไหร่ดีเอาเลขเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าเป็นเลขหนึ่งมันจะเกินเนาะ ก็เอาเลข ต้องเลื่อนไปสองร้อยเป็นเก้าแล้วกันเก้าสาม เก้าสามยี่สิบเจ็ดทดสองเก้าเก้าสองสิบแปดสิบแปดยี่สิบพอดี ก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับสามสิบโอเครับหนึ่งแล้วกันนะฮะเก้าเอ็ด หนึ่งมายี่สิบสามยี่สิบสามลบกันเหลือเจ็ด ก็เป็นเจ็ดสิบประมาณจุดอะไรฮะ สามไหมจุดสามก็ได้นะฮะถ้าสามสามสามเป็นเก้าสามสองเป็นหกโอเคประมาณเก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองโอเคจบ